ในส่วนของข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดครับนะเราจะเจอข้อสอบที่เป็นแบบนี้อยู่หลายๆครั้งนะครับใครจำได้ไหมครับครูสอนว่ายังไง นะถ้าไปเจอโจทย์แบบนี้เนี่ยเราจะใช้หลักการว่ายังไงครับ
นี่
แหลมอะไร
แหลม
แหลมซ้ายเท่ากับเท่าไหร่ครับ
แหลมขวา
อ่าเท่ากับแหลมขวา นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูคำว่าแหลมก็คือมุมมุมแหลมที่อยู่ทางด้านซ้ายกับมุมแหลมที่อยู่ทางด้านขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมแหลมที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับอ่ะครูแรงเงาเป็นสีเหลืองครับมียี่สิบแล้วก็มีเท่าไหร่ครับยี่สิบเก้าส่วนแหลมขวานะครับเห็นไหมมุมแหลมที่อยู่ทางด้านขวาก็จะมียี่สิบ มีสิบเจ็ดแล้วก็มีเท่าไหร่ครับมี x ดังนั้นเนี่ยแหลมซ้ายนะครับอ่ะแหลมซ้ายเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบบวกเท่าไหร่ครับบวกยี่สิบเก้าแหลมขวาครับเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบบวกสิบเจ็ดแล้วก็บวกอะไรครับบวก x นะครับดังนั้นเนี่ยซ้ายแหลมซ้ายรวมกันก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบเก้าแหลมขวากลายเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบเจ็ดแล้วก็บวกกับ x นะครับมุม x ก็เลยมีค่าเท่ากับสี่สิบเก้าลบเท่าไหร่ครับลบสามสิบเจ็ดนะครับอ่ะก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับสิบสององศานั่นเองครับนี่คือคำตอบครับ
ผม